แพนเค้กสวยสร้างเรื่องไกลถึงอินเดียภาพนี้ทำหนุ่มมุมไบมองตาไม่กระพริบ มีโอกาสได้ไปร่วมงานเดินแบบไกลถึงมุมไบประเทศอินเดีย ซึ่งงานนี้แพนเค้กเขมมะนิด เธอก็ไม่พลาดสวมใส่ผ้าไทยไปเฉิดฉายระดับโลกด้วย สร้างความฮือฮาให้ทั้งแฟนชาวไทยและแฟนคลับที่ประเทศอินเดีย ล่าสุด วันที่ 26 มีนาคม 2566 แพนเค้กได้ออกมาเผยภาพของตัวเองยืนโพสท่าถ่ายรูปในมุมมหาชนของมุมไบ และในขณะที่แพนเค้กกำลังยืนถ่ายรูปอยู่นั้น มีสามหนุ่มอินเดียมองอยู่ด้วย โดยโพสต์นี้แพนเค้กเขียนข้อความว่า ในขณะที่เราโพสต์ คุณผู้ชมก็มองอย่างตั้งใจมากค่ะ